ไม่เรากันนี่เขาเด็ก
สู้ครับ
เออ
นี่เขาสู้เนี่ยแพ้เนี่ย โอ้ยเอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับจะขอพาสาวๆทั้งหมดนะครับเข้าห้องนอนรับแขกของบ้านเอกกี้เบรกสุดท้ายของรายการเคยดูใช่ไหมฮะ ไปห้องนอนห้องรับแขกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวห้ามพลาดเลยสักครู่เดียวเท่านั้น และเรานะจะเปิดโอกาสให้กับ 10 สาววิตาพรุนนะครับเขียนคำถามที่อยากรู้เกี่ยวกับพลอยมนคนละหนึ่งคำถามนะฮะจะดูกันซิว่ามีคำถามไหนกันบ้างนะครับ
อ่ะช่วงหน้าเลยตอนนี้พักสักครู่
ครับ
ถามพี่พลอยมนนะคะว่ามีเคล็ดลับในการดูแลหุ่นยังไง ถึงหุ่นได้เพรียวขนาดนี้คะ
พี่พลอยมนเคยอกหักไหมคะ
ต้อนรับเลยนะครับเบรกนี้เนี่ยเป็นเบรกที่ห้องนอนแต่ว่าคำถามแต่ละคำถามนี้ขยี้ใจแขกรับเชิญมาแล้วนักต่อนักนะครับ